สวัสดีครับ ผมจอร์จนะครับ Success Channel วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการ format SD card โดยใช้ MacBook Pro นะครับในการ format ก่อนอื่นเลยก็ให้เพื่อนๆนำ SD card แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปที่ card reader นะครับ ก็คือตัวอ่าน card reader นั่นเอง แบบนี้ เสียบเข้าไปแล้วก็ให้เรานำสาย USB-C to USB-C เสียบเข้าที่ MacBook Pro ของเรานะครับ ก็คือเสียบเข้าที่ MacBook ของเรานั่นเอง หลังจากที่เสียบ SD card เราเข้าไปใน MacBook แล้วรอสักครู่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะครับ ไม่ได้หน้าต่างเขาเรียกว่าไอคอนนี้เด้งขึ้นมานะครับ เป็นสีเหลืองๆ หลังจากนั้นให้ไปที่มุมขวาบนของด้าน MacBook Pro นะครับ มันจะมีเหมือนแว่นขยายนะครับ ให้เราไปที่นั่น แล้วก็คลิกหนึ่งทีครับ คลิกซ้ายหนึ่งที แล้วก็พิมพ์คำว่า disk utility นะครับ แล้วก็กด enter ครับ เพื่อนๆจะเห็นหน้าต่างนี้เด้งขึ้นมานะครับ จะมีอยู่ 2 ไฟล์นะครับ ไฟล์ด้านบน Macintosh HD นี่ก็คือเป็นไฟล์เกี่ยวกับ hard disk ของ MacBook Pro ของเรานะครับ ให้เรามาที่ external แล้วก็ไฟล์ของเรานะครับ ชื่อไฟล์ไอคอนของเราก็คือชื่อ success นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านี่คือข้อมูลของ SD card ของผมนะครับ สามารถรองรับได้ 80 GB ใช้ไปแล้ว 271 เมกะไบต์ก็คือแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นข้อมูลของ SD card ของตัวเองนะครับ ว่ามีข้อมูลใช้ไปแล้วเท่าไหร่ เหลือพื้นที่ที่ให้ใช้เท่าไหร่ ในส่วนนี้ก็คือผมใช้ไปแล้ว 271 เมกะไบต์นะครับ ก็คือเหลือพื้นที่ 79 จิกะไบต์กว่าๆนะครับ ก็คือแทบไม่ได้ใช้เลย ทีนี้ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะ format card ให้เราไปที่ eraser ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อที่เราต้องการนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำให้ format เป็น exFAT นะครับ ตอนนี้คือดีที่สุดแล้ว format เป็นนามสกุลไฟล์ exFAT นะครับ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆกด eraser ครับ MacBook Pro ของเราก็ทำการ format SD card ให้เป็นที่เรียบร้อย ก็คือเสร็จสิ้นขบวนการแล้วเรียบร้อย หลังจากเสร็จสิ้นขบวนการการ format SD card ของเราแล้ว อย่าลืมกดคลิกขวาที่ไอคอน SD card ของเรานะครับ แล้วก็กด eject ก่อนจะนำไปใช้ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการ format SD card นะครับของเราสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย